เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่ก็วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน เท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำร้ายอีกครั้ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นเจอมาบ่อยที่ตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนว่าโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนว่าโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจ คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง โอ้โอ้ตั้งแต่ที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า And if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีก คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจ คงไม่มี โอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำร้าย
น่ารักมาก เหนื่อยกันหรือยัง เหนื่อยกันหรือยัง ถ้ายังไม่เหนื่อยรีบรับรางวัลก่อน ขอบคุณฮะ ขอบคุณมากครับ ฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่าแดนเซอร์ครับรับรางวัลนะครับแดนเซอร์ครับครับ เชิญครับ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  เชิญครับ ไม่ตาย ไม่ตาย ฝากฝาก ฝากด้วยนะครับพี่ดินนับไปแล้วนะครับนะฮะ โอ้เดินมาเอาพวงมาลัยยิ้มหวานมาเลยฮะ ไม่ใช่นะฮะ อ่ะครบครบครบแล้วใช่ไหมฮะ จ๋า อะไรนะฮะ เหลืออีกสามคนนะครับรับเผื่อเพื่อนก็ได้รับเผื่อเพื่อนก็ได้นะฮะ มาเร็วติงเร็วเร็ว ไปแล้วนะ ครับ ค่ายานะครับไม่สบายนะครับ ช่วงนี้พารามันขึ้นราคา ล้อเล่นนะคุณนะนะฮะ ร้องจบหนึ่งเพลงนะฮะ กินน้ำนะ นี่รู้ไหมเนี่ยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฮะฤทธิ์งดกินน้ำเย็นมาหนึ่งอาทิตย์นะฮะ กลัวร้องเพลงวันนี้ไม่ได้นะฮะ ให้คะแนนความตั้งใจหน่อยนะฮะ พูดเลยว่าตั้งใจมากจริงนะฮะเพื่องานนี้นะฮะกลัวแบบถึงจะไม่สบายก็อยากอยากออกมาให้เต็มที่นะฮะนะอืม เหนื่อยกันหรือยัง ด้านซ้ายเหนื่อยยัง ด้านขวาเหนื่อยยังข้างหลังเหนื่อยยัง ถ้าทุกคนยังไม่เหนื่อยนะครับลิศเตรียมเมเล่มันๆมาให้คนสนุกกันไปกันเลยจ้ะ